สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ The Eye of Tarot by Kanchariya นะคะ คลิปนี้เราจะมาอัปเดตสถานการณ์ของความรักของคุณ มากันที่ราศีเมษค่ะ ยี่สิบเอ็ดถึงสามสิบเอ็ด มกรานี้นะคะ ความรักความสัมพันธ์การงานการเงินของคุณจะเป็นเช่นไร เป็นการดูดวงแบบตะวันตก เป็นการดูดวงทั่วๆไป เพราะฉะนั้นอาจจะตรงบ้างไม่ตรงบ้าง โดยเป็น guideline ในชีวิตละกันนะคะไพ่ของอาจารย์อดีต ปัจจุบันอนาคต สิ่งที่เกิดขึ้นแล้วกำลังจะเกิดหรือบางสิ่งบางอย่างยังไม่เกิดขึ้นก็เอาไว้เป็นแนวทางสำหรับชีวิตแล้วกันนะคะ เน้นน้ำหนักเรื่องของความรักเป็นหลักนะคะ การงานการเงินมา แม่จ๋าสองเหรียญสองเหรียญสองเหรียญเป็นพลังงานหลักของคุณเลยสองเหรียญระวังค่าใช้จ่ายนิดนึง ระวังเสียค่าใช้จ่ายไปกับความรัก <laughs> ค่าใช้จ่ายกับความรัก ค่าใช้จ่ายกับการเดินทาง ต้องสายเปย์ไหมเราสายเปย์ไหมโอ้ยแต่เงินก็ยังมีความมั่นคงแหละ เงินยังสะพัดโอ้ไพ่ดีจังเลย เงินยังคงสะพัดค่ะ ไม่ต้องห่วงแต่ว่ามีเข้าก็มีออกเนาะโอเคไหมอ่ะมา ขอดูในเรื่องของการงานการเงินก่อนนะคะไพ่ใบแรกก็เรื่องของการงานการเงิน ระวังเรื่องของการเงินนั่นแหละเข้าซ้ายออกขวาแต่มีเข้ามาค่ะ ชีวิตคุณยังมีความมั่นคง ถ้าถ้ามีเกณฑ์ของการซื้อบ้าน ซื้อบ้านอ่าอยากได้บ้านใหม่ โอกาสมี โอกาสมีในปีนี้ โอกาสมีแต่ว่าชีวิตยังต้องสู้ยังต้องฝ่าต้องฟัน หรือในบางคนมีเกณฑ์ของการเดินทางไกลไปถึงต่างประเทศเลยด้วย ไปทำงานได้ไปศึกษาต่อได้ การงานมีความเจริญก้าวหน้าดี แต่เงินมันลักษณะของเงินที่แบบเข้ามาออกไปแต่ก็ยังมีเข้าก็ยังดี The Empress กับ The Magician คุณจะหมุนเงินเป็นมือระวิง คุณจะจัดการกับงานต่างๆได้ คุณอาจจะมี มีอำนาจมากพอ มีศักยภาพมากพอในการทำงานและหาเงิน ประมาณนั้น บางคนเป็นนักโหราศาสตร์ เป็นนักพูดสร้างแรงบันดาลใจ หรือในบางคนทำงานบนโลกออนไลน์ก็สร้างรายได้ให้เยอะอยู่ หรือในบางคนการงานการเงินที่ได้รับมาจากต่างประเทศเงินมาทางไกลเลยนะจ๊ะ การลงทุนลงแรงอะไรไปรอนิดนึง ถ้ารอบ้านอยู่ได้แน่ ถ้ารอที่ดินอยู่ก็ได้แน่นอนนะจ๊ะ อืม ไพ่ของการลงทุนก็เหมือนกับกำลังลงทุนน่ะ ลงทุนไปแล้วเราจะได้ผลตอบแทนไหมมีความกังวลใจอยู่มากทีเดียว แต่ไม่ต้องห่วงค่ะ ถ้าคุณมีร้านค้า คุณอาจจะเปิดร้านค้า ร้านค้ากิจการเติบโตไปได้ในทิศทางที่ดีนะโตก้าวกระโดดเลยนะ อืม ลาถ้าบางคนรู้สึกถึงการที่เราเหนื่อยจังเลย แต่ว่าทำไมเรายังไม่มั่นคงในเรื่องของฐานะก็ค่าใช้จ่ายมันเยอะ ค่าใช้จ่ายมันเยอะ เดินรออีกสักหน่อยหนึ่ง คุณจะได้ค่าใช้จ่าย คุณจะมีเงินที่มัน balance กัน แต่ก็ต้องรู้จักวางแผนด้วย สมบัติมีเงินมี The Empress เนี่ยมีทุกอย่าง มีคนอุปถัมภ์ค้ำชูด้วย ช่วยเหลือเกื้อกูลด้วย เพราะฉะนั้นชีวิตไม่ต้องห่วงฉันค่ะ เมษไม่ต้องห่วงฉัน งานมั่นคง เงิน เงินน่ะอาจจะใช้ไปกับการท่องเที่ยวหนึ่งนะ การท่องเที่ยว การลงทุนก็ได้ หรือเงินใช้ไปกับความรักเปย์เปย์เป็นสายเปย์ป่ะ <laughs> อารมณ์นั้นในเรื่องของความรักค่ะ ความรักคิดถึงคนรักเก่าๆหรือคนรักเก่าๆกลับมา หรือคุณถือคนไว้ในมือสองคนคะ คนเก่าก็ยังไม่ไป คนใหม่ก็เข้ามาแล้ว เพราะฉะนั้นคุณกำลัง balance ความรู้สึกของคนสองคนไว้ หรือคนเก่าๆยังเป็นแรงผูกพันไปไปกลับๆไปไปกลับๆกันนะจ๊ะ และถ้าคุณรอคนรักเก่าอยู่ ถ้าคุณคิดว่าสิ้นหวังไปแล้ว หมดหวังไปแล้ว คงเลิกกันแล้ว ปาฏิหาริย์เกิดขึ้นได้เสมอค่ะ ไพ่ของ The Magician คนเก่าจะทักมาตรุษจีนนี้หรือเปล่า คนเก่าจะทักมาแบบกระทันหันหรือได้เจอได้เจอกันแบบไม่ทันตั้งตัวเลยนะ แต่จะบอกว่าบางสิ่งบางอย่างในชีวิตที่เราคิดว่ามันไม่ใช่ มันอาจจะกลับมาย้อนกลับมาอีกครั้งก็ได้ คนที่คุณเคยรอ คนที่คุณเคยเป็นความรักคือมองถึงการแต่งงาน คุณรักใครสักคนละบางคนนะ มีเกณฑ์ของการแต่งงานด้วย มีเกณฑ์ของการแต่งงาน ความรัก การแต่งงานกับคนที่ มั่นคง มีฐานะหน้าที่การคนรวย เรียกแต่งงานกับคนรวยนะจ๊ะ หรือว่าจะมีคนรวยเป็นเศรษฐีมาชอบเราก็ได้เช่นเดียวกัน แต่ความรักมักก็ยังเหนื่อยอยู่ค่ะ ยังเหนื่อยอยู่นะ จัดการบริหารให้ดีแล้วกัน มีคนมาถามอาจารย์ถึงความให้แนะนำถึงความรักของคุณนะคะ อาจารย์บอกก่อนหนึ่งในความในการจะแนะนำอะไรก็แล้วแต่เราต้องรู้เหตุและผล คุณต้องรู้เหตุและผลของคุณว่าทำไมคุณ คุณมีเหตุผลมากมายในการที่คุณจะต้องอยู่ในความสัมพันธ์ และคุณมีเหตุผลมากมายที่คุณจะเดินออกไป เพราะฉะนั้นการการที่เราจะให้คำแนะนำได้นั้น มันต้องให้คำแนะนำเป็นบุคคลไป และคุณต้องคิดตามด้วยนะคะ อย่าให้ใครมาชี้นำชีวิตของคุณ คุณเอง คุณจะต้องรู้ว่าว่าการที่คุณจะอยู่ตรงนี้ การที่คุณจะไป เพราะฉะนั้นเราเราเป็นผู้รู้ที่สุดในความรักความสัมพันธ์นั้น เราเอาคำแนะนำของคนอื่น เพื่อเอามาเป็นองค์ประกอบ อะไรดีเก็บไว้ อะไรไม่ดีทิ้งไป อย่าให้ใครมาชี้นำชีวิตนอกจากตัวคุณเอง ต้องคิดได้เอง แต่ต้องอยู่ในการกระทำที่ว่า เอ่อ เรารู้ว่าเราอยู่แล้วเรามีความสุขบ้าง คนเรามันมีความสุขบ้าง ไม่สุขบ้าง ทุกข์บ้าง เพราะฉะนั้นมันปะปนกันไป มันต้องมีเหตุผลที่หนักแน่นพอนะคะ ในการที่เราจะเลิกกับใคร หรือเราต้องดูในสถานการณ์ของเราที่เราเผชิญอะไรอยู่ เพราะฉะนั้นการแนะนำมันแนะนำต้องแนะนำเป็นรายบุคคล เป็นเหตุผลของแต่ละคนไปนะจ๊ะหนูนะ ในความรักความสัมพันธ์นั้นน่ะค่ะ โอเคไหม คุณยังเป็นลักษณะของไปไปกลับกลับไปไปกลับกลับคนเก่า หรือคิดวนเวียน คิดซ้ำซาก คิดคิดเรื่องเก่าๆ ความรักกับคนเก่า คนบางคนน่ะ เอาความ เอาคนเก่ามาทำร้ายคนใหม่ เอาคนเก่า เอาความรู้สึกเก่าๆมาทำร้ายปัจจุบัน อดีตผ่านมาให้มันผ่านไปนะจ๊ะ อืม รักทางไกลไหมเนี่ย ต่างชาติต่างภาษาหรือเปล่า สองเหรียญคืออะไร เขาบล็อกคุณเหรอ บล็อกไลน์บล็อกเฟซบล็อกหัวใจ The Moon ค่ะ มีความหงุดหงิดน่ะ มีเรื่องกังวลใจและมีความหงุดหงิดในหลาย ๆ เรื่องเหมือนกัน บางทีความหงุดหงิดมาจากเรื่องของครอบครัวคุณเองก็ได้ หรือบางทีความหงุดหงิดความไม่ไม่ไม่เสถียรในความรักรักของคุณไปดักซ้อนไหม คนที่ชอบคุณเขามีเจ้าของแล้ว หรือคุณมีเจ้าของแล้วกันแน่นะจ๊ะ บางสิ่งบางอย่างจะขาดหายไปจากชีวิตคิดดีๆ The Hermit ค่ะ บางคนดึง บางคนห่างหายไปแล้ว เงียบหายไปแล้ว แต่ว่าเป็นความรักที่จบไปแล้ว แต่ความรู้สึกของเราสิไม่จบ คนคนบางคนไปไกลแล้ว แต่ว่าความผูกพันมันมีเยอะ เราลืมไม่ลง เรายังคิดถึงอารมณ์แบบนี้นะจ๊ะ ระวังความเจ็บป่วยเรื่องของการเสียเงินเสียทองโดยใช่เหตุนะ ต้องเสียมันต้องเสียต้องฟักต้องจ่ายอารมณ์นี้นะคะ ค่าใช้จ่ายเยอะอะบอกแล้ว คุณอาจจะดีลกับราศีกรกฎค่ะ ราศีมีนธาตุน้ำกรกฎเป็นพฤศจิกพฤศจิก กัน ความรักยังเป็นความรู้สึกที่ว่าคนที่คุณรักเขาก็ไม่ค่อยรักคุณ เรารู้สึกว่าเราทุ่มเท ทุ่มกาย ทุ่มใจให้กับความรักเต็มที่ แต่สิ่งที่เราได้รับมากับความเมอ คือมีแฟนเหมือนไม่มี อยู่ก็ไม่ได้ อยู่ก็ไม่ได้ดี แต่จากกันไปก็ไม่ได้ อารมณ์ประมาณครึ่งๆกลางๆนะจ๊ะ เมษอ่ะ คุณจะต้อง balance ความสัมพันธ์ดีๆ ถ้าคุณมีคนในความสัมพันธ์ถึงสองคน ก็ลองดูว่าคุณจะสามารถบริหารจัดการได้ไหม แต่ในขณะเดียวกันรักของใครก็ตามนะ ถ้ามันมีคนมากกว่าสองคนขึ้นไปอ่ะ มันก็เป็นรักที่ยังไงมันก็ไม่ลงตัวค่ะ ร้อยทั้งร้อยยังไงก็ไม่ลงตัวค่ะ อ่ะ ไปดูคนที่คุณรักกัน ชีวิตเขาเป็นไงคะ คนที่คุณรัก เขาค่อนข้างแข็งกร้าวนะคะ เขาค่อนข้างฉลาด อาจจะอยู่ในคำพูดคิดถึงอะคิดถึง คนของคุณ third ไหมไม่อยู่ใน third หรอคะ third ไหม มีใครต้องเลือกค่ะ ในความรักความสัมพันธ์นี้ หรือในความรักความสัมพันธ์นี้ มีบุคคลสองสามคนขึ้นไป คนเก่าก็ไม่ทิ้งคนใหม่ก็มา เพราะฉะนั้นมันอยู่ในสามถ้วยมัน third อะ มันอยู่ในความรักที่คุณมีความสุขไหมถามตัวเองดู จริงๆเขาเองนะนะเขาก็เครียดกับความรักครั้งนี้เหมือนกัน ตัวเขาเองมีคนอื่น หรือตัวคุณเองมีคนอื่นกันแน่ คนเก่าๆเขากลับคืนมาเขาไปกับคนเก่า เขา commitment กับเรา แต่พอคนเก่าๆเขากลับคืนมา เขาอยากไปหาคนเก่า แล้วจบกับเราเหรอ ใช่ไหม ใช่ปะ เขายังไม่ตัดสินใจหรอก เขาไม่ตัดสินใจหรอกค่ะ แต่แนวโน้มเขาเทน้ำหนักไปให้กับคนเก่าๆ เพราะแรงผูกพันมันเยอะมากนะจ๊ะ อ่ะ ไปกันที่ ยี่สิบเอ็ดถึงสามสิบเอ็ด มกรานี้ค่ะ ความรักความสัมพันธ์ของคุณจะเป็นเช่นไรคะ The Tower โอ้ มีโอกาสมีเกณฑ์ของการจบนะ มีเกณฑ์ของการจบ การจบจากความรู้สึกเหรอ การจบเพื่ออะไร ไปรับรู้ข่าวสารอะไรมาแล้วมันทำให้จบ บางคนไปสืบไปส่องไปมองเห็นเขา เขาไปมีคนอื่น เขาคุยกับคนอื่น เขาไม่ เขาไม่ซื่อสัตย์ต่อเรา ทั้งๆที่เราช่วยเหลือทุกอย่าง ทั้งๆที่เราให้การอุปถัมภ์ค้ำชูและช่วยเหลือยามเขาลำบาก แต่เขากลับทำร้ายเราได้ลงคอ อ่ะ ไพ่ของความรู้สึกที่วางลงไปไม่ได้ค่ะ ไพ่ของความเหน็ดเหนื่อย กับการที่เราต้องทุ่มเท ทุ่มกาย ทุ่มใจ แต่สิ่งที่เราได้รับกลับเป็นความเสียใจ เป็นความทุกข์ ระวังด้วยการจบกันแบบกระทันหันนะคะ อ่ะ เขาคิดยังไงกับคุณคะ คนที่คุณรัก เขาคิดอย่างไรกับคุณ เขาคิดยังไง เขาเคยมองคุณเป็นคนในครอบครัวค่ะ ความมีคนใจร้อนอยู่ตรงนี้ เขาอึดอัดกับความรักความสัมพันธ์ อึดอัดจากความหึงหวง อึดอัดจากความรู้สึกว่ารักเราไม่เท่ากันค่ะ เกิดอาการของคนเราที่มองถึงความรักที่มันไม่เท่ากัน เขามองคุณ คุณมองเขาเป็นความรักที่แตกต่าง แตกต่างระหว่างความคิดค่ะ มีใครคนหนึ่งเดินไปจากความสัมพันธ์นี้ พยายามเดินไป เพราะว่ามันมีครอบครัวเข้ามาเกี่ยวข้องเหรอ อาจจะรักนี้ครอบครัวไม่เห็นด้วยก็ได้นะ ครอบครัวคุณไม่เห็นด้วยกับเขา ครอบครัวเขาไม่เห็นด้วยกับคุณ แต่เรารักกัน แต่เราคงต้องปรับความเข้าใจกันเยอะๆ เพราะว่าถ้า ถ้าคุณจะมีความรักที่ ที่ไปกันยาวๆ คุณต้องหนักแน่นมากพอ เมษ คุณต้องหนักแน่น คุณจง คุณต้องแสดงออกถึงความจริงใจและความหนักแน่น เขาคิดยังไงกับคุณ เขายังอยากไปกับคุณต่อค่ะ เขายังรักคุณอยู่ แต่เขารับไม่ได้ในบางสิ่งบางอย่างที่คุณกระทำ ไพ่เป็น vice versa ได้ เขาจะ take action ไหมคะ ทุกอย่างเบรกพักค่ะ หยุดนิ่งกันแล้วเนาะ ใครบางคนกลับไปอยู่กับครอบครัวเขาค่ะ Justice เป็นข้อตกลงระหว่างกันอะ เป็นข้อตกลงระหว่างกันว่าถ้าเราสองคน มันเหมือนเราเรารู้สึกถึงอารมณ์ที่ว่า ความรักครั้งนี้มันไม่ได้รักเรา มันมีเงินมาเกี่ยวข้อง อยู่เพราะเหตุผลมากกว่าอยู่เพราะหัวใจ ในที่นี้ เขาต้องการอะไรคะ เขาต้องการอะไรกับความสัมพันธ์นี้คะ ต้องการความชัดเจน ต้องการความชัดเจน ต้องการความรักที่คุณต้องเลือก ไม่ต้องการจะอยู่ในความรักในความลับต้องการความช่วยเหลือต้องการการเติมเต็ม ต้องการความรักที่เราเข้าอกเข้าใจไม่ใช่เป็นรักที่อีกคนนึงไม่พยายามปรับตัวเลยอีกคนนึงก็เฝ้ารอให้ปรับตัว เออบางคนก็ค่อนข้างจะเด็ดขาดและเจ้าอารมณ์ตรงนี้มันเหนื่อยจริงๆนะความรักครั้งนี้มันเหนื่อยมากเหนื่อยจนอยากวางเหนื่อยจนอยากจบเหนื่อยจนไม่รู้จะเหนื่อยยังไงค่ะ พูดคุยกันก็แล้ว บอกกันก็แล้วแต่อีกคนนึงมีพฤติกรรมพฤติการที่ยังคงเหมือนเดิมคือยังคงทำอะไรลับหลังยังคงไม่ซื่อสัตย์และยังคงมี ทำตัวเป็นคนเจ้าเสน่ห์ โอเคไหม อ่ะถ้าเขาฝากบอกได้เขาจะฝากบอกอะไรเมษ มีคนในที่นี้มันเป็นคนที่แบบควบคุมและ control ความสัมพันธ์ค่ะ อีกคนมีอำนาจเหนือกว่าเพราะอะไรเพราะความรัก ให้กับอีกคนหนึ่งรักมากแคร์มากรักมากเจ็บมากรักมากช้ำมากรักมากยอมมาก มีใครในที่นี้ควบคุมและ control เป็นคน control ในความรักนี้มันมีบุคคลที่สามด้วยล่ะค่ะจริงๆมันไม่ได้มองถึงความรักที่เป็นความรักที่ต่างคนต่างรักกันอีกแล้วนะ ตัดสินใจดีๆนะถ้าตัดสินใจจะเลิกกันอีกฝ่ายหนึ่งเลิกไปแล้วมันทำให้คุณสุขหรือมันทำให้คุณทุกข์สิ่งที่เขาอยากบอกคือบางทีเขาเบื่อกับการควบคุมเบื่อกับการทะเลาะ เขาอยากเป็นอิสระ เขาอยากกลับไปรักตัวเองจริงๆเขาอยู่ได้ เขามีคนเข้ามาใหม่ด้วยแหละอืม ขอไพ่แนะนำค่ะ ขอไพ่แนะนำหน่อย ขอไพ่แนะนำให้กับความรักหน่อย มันแปลกๆกับความรักของคุณนะ พัฒนาและต่อยอดค่ะ เตรียมพร้อมค่ะ อุดรูรั่ว กล้าที่จะไปค่ะ รักษาสุขภาพระวังเรื่องของสุขภาพด้วยค่ะ อย่าปล่อยให้ยืดเยื้ออะ อะไรก็ตามนะคะไพ่มองว่าอะไรก็ตามเราเกิดอะไรขึ้นแล้วเนี่ยเราต้องคิดเราต้องคิดเราต้องพิจารณาให้เราได้เติบโตเอาประสบการณ์ที่เราเจอในขณะนี้มาเป็นบทเรียนสอนใจของเราข้างหน้าเราจะต้องไม่เจออย่างนี้เราก็กล้าที่จะตัดสินใจกล้าที่จะเริ่มต้นใหม่กล้าที่จะไปบางสิ่งบางอย่างต่อให้ยื้อไว้มันเป็นแค่ความทุกข์ค่ะ ถ้ายื้อยิ่งยื้อยิ่งเจ็บเพราะฉะนั้นอะไรก็ตามที่เป็นของเราคือเป็นถ้าอะไรที่ไม่ใช่ยื้อไว้ก็เจ็บไม่ได้เจ็บกันแค่คนสองคนนะมันเจ็บสามคนสี่คนขึ้นไปทีเดียวในความสัมพันธ์แบบนี้เพราะฉะนั้นคุณลองถามตัวเองว่าคุณยื้อ คุณยื้อคุณไม่ปล่อยเพราะอะไร คุณไม่ปล่อยเพราะคุณรัก คุณไม่ปล่อยเพราะคุณต้องการ คุณไม่ปล่อยเพราะอะไร ความสุขมันมีอยู่ไหม ถ้ามีความสุขอยู่ ก็ยื้อต่อไป แต่ถ้าความสุขมันไม่มีแล้ว มีแต่ความทุกข์ ถามตัวเองว่ายื้อไว้เพื่อให้เราทุกข์ หรือยื้อไว้ให้เราสุขกันแน่ นะจ๊ะ โอเคไหม อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ อย่าลืมกดติดตาม อย่าลืมคอมเมนต์ใต้ description box อย่าลืมดูดวงส่วนตัวแอดไลน์มาค่ะ เจอกันคลิปหน้า สวัสดีค่ะ